สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนั้นด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิอยู่น้ำไอทิสาเด้อพี่น้องเด้อ มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนดู
สวัสดีครับ
อันอยู่บ้านไหนเนาะไอทิสาเนาะ
อยู่บ้านฝั่งแดง
ตำบลพร้อม
ตำบลไฮยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกล
จังหวัดนำ มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้นะ
มื้อนี้มา เปิดราคางัวครับ
เปิด เออมาเปิดไอ้สาไอ้เชียงทิสาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น สิมาเปิดราคางัวให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้อง เพิ่นมีงัวอยู่สองตัวพี่น้องงัวใส่งัว น้อยเนาะงัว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 แม่สาวน้อย
งัวแต่สาวรุ่นกลาง
รุ่นกลางเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเปิดราคาให้เบิ่งพี่น้อง เป็นงัวสาวมันมันมีลูกบ่นี่
มีอยู่ครับของม่านแล้วครับ
มีลูกเนาะเฮาสมบักหยังไว้หึ
สมบักยังบ่ลืมเสือ
สมสมบามันแดงอยู่มันบ่
ปลามันแดงครับ
บามันแดงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเป็นงัวสาว
แปด แปดเดือนแล้วครับ
สมท้องไว้แล้วแปดเดือนพี่น้อง ความสูงมันเท่าไหร่เฮาเฮาเฮาเบิ่งร้อยสามสิบเท่าไหร่
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบเนาะ สูงร้อยสามสิบเด้อพี่น้องเด้อกกหางกะใหญ่พี่น้อง จิ้มดำหางกะดำหางบ่ดอกเนาะ
ครับ
หางบ่ดอกเด้อพี่น้องเด้อจิ้มกะดำ หุ่นดีพี่น้อง เป็นงัวหนังหนาอยู่เนาะหนังหนาดีอยู่
งาม หางหนาหูพร้อม
แข้งขาก็ดีพี่น้องแต่ว่าเป็นงัวใส่หน่อยจักหน่อย เป็นงัวรุ่นกลางเด้อพี่น้องเด้อ
หูก็หู
เป็นหูเป็นงัวเขาลุนบ่
ครับงัวหลุนครับ
โอ้เป็นงัวลุนเด้อพี่น้องเด้อบ่มีเขาเขาเจ้าเฮ็ดเขาไว้แล้ว เป็นงัวเขาลุนพี่น้อง เฮาเปิดไว้เท่าไรราคาเฮา
แปดสิบครับ
แปดสิบ
ครับ
เอาคือเปิดสูงเหรมันเป็นจังซี่บ่งัวราคานี่บ่
ครับ
โอ้มันเป็นงัวมันมีลูก
ครับ
ก็สีงามจังหน่อย
ครับงามจักหน่อย
โอ้แต่เก่าราคาบ่ถึงนี่นะก็จะถาม <laughs> มันเป็นงัวงามพี่น้องงัวน้อยอยู่หันงาม ม่านท้องได้จักเดือนก็
แปดครับ
แปดเดือนนะพี่น้องเด้อ ไอ้เสี่ยงที่สาเปิดไว้แปดสิบ
ต่อรองราคาได้
แปดสิบยังต่อรองได้เนาะแม่นบ่
ครับ
แต่พี่น้องเด้อเพิ่นว่าแปดสิบเพิ่นยังยังต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นงัวงามมันก็เลยราคาจากพุกพี่น้อง สีกระแดงดีพี่น้องแดงดี
สีดำ
เออจิ้มกระดำหางกระดำ
กินยากระเคียง
โอ้แต่เป็นงัวงัว
หูพร้อม
อืมแต่เก่ามันเห็นราคามัน บ่สูงปานนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้มันเป็นงัวงามบ่หรือยังไง
งัวมามางาม
โอ้งัวงามงัวมีลูกมาแล้ว ก็เป็นงัวสาวอนาคตไกลได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นห้องไว้แปดสิบพี่น้องยังต่อรองได้อยู่แม่นี่นะ ก็มีอีกแม่หนึงบ่พี่
ครับ
มามาเบิ่งมาพาพี่น้องเพิ่นมาเบิ่ง แต่พี่น้องเด้อแต่ว่างัวตัวนี้เป็นสีจำปาบ่ คือสีหยัง
ที่จำปา
สีจำปาพี่น้อง ความสูงซ้ำกันเนาะร้อยสามสิบเนาะ
ครับ
ร้อยสามสิบพี่น้องสามสิบกว่า เป็นงัวสาวกันบ่นี่
ครับหัวสาวครับ
เป็นงัวสาวเด้อพี่น้องเด้อ สูงร้อยสามสิบบวก แต่ว่าเป็นงัวสีจำปา มันมีทองเขาสมยังไงเนาะมีทองบ่
ว่าตรงมามันแดงแล้วครับ
โอ้แต่ว่าเขาสมมาแล้วบ่ มีแต่ยักเดือนแล้ว โอ้พึ่งสมเด้อพี่น้องเด้อ พึ่งสมแต่ว่าผ่านบ่ฮึ
ว่ามันผ่านแล้วล่ะครับ
อืม เพิ่นว่าผ่านน่ะเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสมไว้เป็นงัวสาว เป็นงัวสีจำปาพี่น้อง ลึงก็มีอยู่พี่น้อง นมเนี่ยนมสีเต้าบ่ สีเต้าเนาะ
สี่ครับ
สีอยู่บ่ เบิ่งดูล่ะ
สี่สี่
นมสีเต้าเนาะ
ครับ
หางกับบ่ดอกเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ดอกหางลามดี
หางลามดีกกหางกะใหญ่นมกับสีเต้าพี่น้อง เป็นงัวสีจำปา เป็นงัวสาวสมไว้แล้วผ่านแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง บาดนี้เฮาเปิดไว้หลายมันเลยราคาเฮา
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวนั้นมันผัน แดงพี่น้องมันแดงตัวนี้มันก็สี่สิบแปด สี่สิบแปดยังต่อรองได้เนาะ
ต่อรองไหนครับ
สี่สิบแปดยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ งัวมันก็ซ้ำกันอยู่แต่ว่าสีมันผิดกันพี่น้อง หันสีแดงมันราคามันจักแพงพี่น้องคนงัวช่วงนี้ ผู้ใดเริ่มเลี้ยงงัวใหม่ๆก็เอาสีแดงไปเลี้ยงพี่น้อง เพราะว่างัวสีแดงนี่เป็นงัวที่ ขายง่ายแม่นบ่
ครับ
ราคาก็ดีเนาะถ้าสีแดง
ราคาดีครับ
เกษตรกรผู้สิเลี้ยงงัวมือใหม่ๆยัง ยังมองหางัวอยู่ก็มาเอาไปเลี้ยงได้พี่น้องเด้อสีแดงนี่ ราคามันก็แพงแน่เพราะว่ามันเป็นงัว แดงพี่น้องกับงัวสาว
งัวสาว
มีลูกได้จักเดือนก็ฮึ
แปดเดือนครับ
แปดเดือน เอาเบอร์โทรเฮาได้บัตรเบอร์โทรเฮาเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์ใดแน่
ศูนย์ <coughs> ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่สามแปด
สี่สามแปดแปดแม่นบ่
สี่สามแปดแปด
เอออะไรอีกวะนี่
เก้าหกเก้า
โอ้เก้าหกเก้าด้วยพี่น้องโทรมาหาไอ้เสียงทิสาเนาะบ้านบ้านนัง
ครับ บ้านฝั่งแดง
บ้านฝั่งแดงตำบล
ตำบลให้ยองอำเภอพังโคน
จังหวัด
จังหวัดสกลครับ
จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวก็โทรมาหาไอ้เสียงทิสาพี่น้องโทรมาต่อรองมึงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวสาวสองแม่พี่น้องมือนี่บ่หลาย แต่ว่าก็เป็นไส้หน่อยๆจักหน่อย แต่ว่าตัวนี้เพิ่นห้องไว้เท่าไหร่ก็สี่สิบ สี่สิบแปด สี่สิบแปดก็ยังต่อรองได้อยู่พี่น้องตัวนี้สำหรับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้บัดนี้เป็นงัวแดงพี่น้อง
เขาหลุน
งัวสีแดงหัวหลุนมันก็สิบ่มันแพงน้ำหัวนี่บ่เสียงทิสา
หัวหลุน แพงน้ำหัวแพงน้ำสีพอครับ
โอ้หัวก็บวกหัวไปเนาะหัวก็หลุนก็
ครับ
บัดนี้ก็สีอีกมันบ่แล้วก็ม่านแก่เนาะ
บ้านแจครับ
มันหลายมันหลายเอิ้นยางบวกกันเนาะ
ครับ
มันเลยมันเลยราคาเพิ่นเรียกห้องไว้แปด แปดสิบบ่ติ
ครับยังต่อรองได้
แปดสิบก็ยังต่อรองได้พี่น้องเด้อบางคนบอกจะว่าตัวน้อยคือสิห้องไปแปดสิบ เพราะว่าองค์ประกอบมันหลายอย่างพี่น้องหนึ่งก็สีแดง สองก็หัวหลุนพี่น้องเป็นง่วงหัวหลุนง่วงเฮ็ดหัวไปแล้ว สามก็ท้องแก่ท้องแก่ม่านแก่แล้วแปดเดือนละ
ตามประมาณ ของแก
แล้วอีกเดือนเดียวบ่ออกก็ออก
ครับ
ง่วงมันจักเดือนง่วงออกลูกนี่
เก้าเดือน
เก้าเดือนก็ออกพี่น้องเดี๋ยวอีกเดือนเดียวก็ออก ก็เป็นง่วงมันอนาคตไกลได้พี่น้องเด้อเป็นง่วงสาว แต่หน่อยอยู่แต่ว่าหันสีพี่น้องสำคัญ ตัวสีนี่สำคัญได้พี่น้องเด้อเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวมือใหม่ๆอยากหันมาเลี้ยงงัวใหม่นั่น หันซื้องัวให้ซื้อสีแดงไว้พี่น้องเลี้ยงสีแดงไว้โลดมันจัง ซื้อง่ายขายคล่องมันเนาะ
ครับ
งัวสีแดงนี่ราคาก็ดี
ถือแพงก็เอาแดงดีกว่า
บ่ถือกระแพงสีแดงไว้ก่อนบ่ <laughs> แจ็คที่สาว่า ถือกระแพงสีแดงไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อรองนำไอ้เสียงที่สาเบิ่ง โทรมาโหลดบ้านฝั่งแดงพี่น้องเพิ่นมีงัวสองตัวมื้อนี่งัวบ่หลายเด้อพี่น้อง ให้เป็นงัวใส่หน่อยๆจักหน่อยแหน่ บ่แม่นใส่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บ้านฝั่งแดง
แดงเบิดโตเลยว่ามีการ
แต่ว่าตัวนี้มันหันแดงราคามันก็จะแข็งแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันก็องค์ประกอบมันก็ครบพี่น้อง หัวลุ้นแหน่โตก็แดงแหน่ก็ม่านก็แก่พี่น้อง ทั้งทั้งตัวบักใหญ่ๆแดงคือก็สร้างเนาะมันถือแต่ว่ามันบ่ทองทองม่านบ่แก่เนาะ
ครับ
กับหัวมันก็บ่ลุ้นมันบ่
ครับหัวบ่หลุน
อันนี้หัวลุ้นพี่น้อง เขาเขาก็เลยนิยมเฮ็ดหัวเด้อพี่น้องเด้องัวหัวลุ้นมันราคาดี โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาไอ้เสียงที่สาบันฟังแดง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็ได้ครับเด้อคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ